จะเห็นสิทธิ์รับลงทะเบียนซึ่งวันนี้เราก็ ซึ่งหากท่านมาร่วมกิจกรรมการไกล่เกลี่ยเวลาประมาณ 10 นาฬิกาท่านจะกันด้วยนะคะ
ตัวเนี้ยจะเปลี่ยนวิธีการชำระหนี้ใหม่หมดเลยจากรายปีอะค่ะ เปลี่ยนมาเป็นรายเดือน ระยะเวลาผ่อนสูงสุดเราให้ 30 ปี แต่ว่าบวกกับอายุกู้ต้องไม่เกิน 65 แล้วก็ถ้าเกิดยอดหนี้สูงระยะเวลา
หนูขอเป็นช่วงหลังนะแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวหนูให้ยื่นแน่นอนค่ะเดี๋ยวหนูให้ยื่นนะคะสักครู่ เดี๋ยวตอนหลังท่านเสร็จงานแป๊บหนึ่งนะคะเดี๋ยวหนูให้ยื่นนะคะ
ที่จัดงานเรียบร้อยแล้วนะครับให้ท่านได้นั่ง
จันทร์โอชาได้ประกาศเป็นวาระแห่งชาติในการแก้ท่านเลขาธิการ บอกว่าเดี๋ยวจะเตรียมมาให้500ต้นนะพี่น้องประชาชนที่มาก็ มีเข้าเข้าออกออกคุกอยู่เป็นประจำอย่างสมคิดเนี่ยฆ่าผู้หญิงตายไป 4-5 คนเข้าออกเข้าออก
4 3 2 1ครับขอเสียง ครับพิธีเปิดมหกรรมไกล่เกลี่ยหนี้สินครัวเรือนครั้งที่ 32 จังหวัดเชียงรายนะครับยุติครับลำดับต่อไปนะครับท่านประธานในพิธีท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับจะได้มอบ
ภาคประชาชนตำบลเวียงป่าเป้าค่ะ
ตามด้วยศูนย์ที่9
อยู่กับเราด้านบนเวทีนะคะ
ครับลำดับต่อไปนะครับ ครับขอเสียงปรบมือขอบคุณนะครับท่านประธานในพิธีนะครับท่านรัฐมนตรีว่า
ค่ะ
ท่านที่รักทั้งหลายครับ วันนี้กระทรวงยุติธรรม ได้เดินทาง มา2จังหวัด เมื่อช่วงเช้า ไปที่จังหวัดพะเยาและช่วงบ่ายเวลานี้เนี่ย ก็ที่จังหวัดเชียงราย ไกล่เกลี่ย ที่รักทั้งหลายครับ ในกรณีของนางสาวธัญรัตน์ ก็ ต้องขอบคุณกยศ.นะครับ เพราะว่า คดีนี้เนี่ย ศาลมีคำบังคับแล้ว คือหมายความว่าไปขึ้นศาลแล้ว ศาลมีคำบังคับยึดที่ดินสองงานเศษ นะครับสองงานเศษเนี่ยราคาล้านกว่าบาทนะครับราคาล้านกว่าบาท ยึดที่ดินวันนี้กยศ.ยอมคืนที่ดินให้นะครับยอมคืนที่ดินให้แล้วก็ หนี้ที่มีอยู่เนี่ย 513,900 เศษนะครับก็ ลดให้อีกนะครับ ลดให้อีก 100,000 กับ 4,000 บาทนะครับก็เหลือแค่ 400,000 กับ 9,000 นะครับ 400,000 กับ 9,000 ไอ้ 9,000 นี่ลดได้ไหมเนี่ย ไอ้ 9,000 เนี่ย ให้เขาปิดบัญชีเลยเนี่ยลดเอาเลิกเอาใช้หน่อยนะกยศ.สุดเลยเหรอ 342,000 เศษนะครับ ก็ชำระแล้ว 300,000 กับ 7,000 ยอดหนี้คงเหลือ 35,214 บาท นะเหลือ 35,214 บาท
ให้น้องไม่เหมือนไม่ หมดหนี้เลยนะฮะเหลือ0 บาทเลยจากสาม
35,000
ครับผม35,000เหลือ0 บาทนะครับ
โอเค
ขอขอบคุณโครงการนี้มากๆเลยนะครับ
ครับ
ที่ ก็ขอบคุณรัฐบาลด้วยนะครับ ที่มีโครงการนี้ดีๆเกิดขึ้นครับขอขอบคุณครับ
โอเคครับ